สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัญญาไว้นะว่าจะไปลองใช้เครื่อง บดกาแฟมือหมุนเนี่ย ระหว่างเครื่องบดแบบสไตล์วินเทจนะครับ กับ เครื่องบดแบบอลูมิเนียมแบบมือหมุนแบบนี้ แบบไหนจะดีกว่ากันนะครับหนึ่งนะครับเรื่องราคานะครับก็ต้องบอกเลยว่าพอกันนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยอันนี้ก็อยู่ราวๆประมาณสัก ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยต้นๆถึงสามร้อยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับมีตั้งแต่ร้อยต้นๆถึงสามร้อยเหมือนกันนะครับสามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับผมประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า ผมให้คะแนนเท่ากันละกันเนื่องจากว่าอันนี้มันก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะฟันเฟืองบดแบบเซรามิกเนาะซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแทบไม่ต่างเลยก็เป็นฟันเฟืองบดแบบเซรามิกเหมือนกันนะครับวิธีการปรับก็เหมือนเหมือนกันนะฮะหลักการก็คือหมุน ยิ่งเราหมุนให้เซรามิกเนี่ยมันชิดกันเท่าไหร่มันก็จะ บดได้ละเอียดมากเท่านั้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้มันก็จะมีวิธีการปรับนะครับให้เซรามิกมันชิดกันนะครับโดยการหมุนนี้มันจะมีตัวหมุนอยู่นะครับแล้วก็แค่หมุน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 ให้มันชิดกันมันก็จะละเอียดนะครับผมสำหรับต่อมานะครับความสะอาดและความทนทานนะครับคือไอความทนทานเนี่ยก็ยังใช้มาไม่นานก็เลยยังไม่ทราบว่าแบบไหนมันจะใช้ได้นานกว่ากันนะแต่ว่ามันก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของเรื่องความสะอาดนั้นเนี่ยมันอาจจะมี ประเด็นนิดนึงนะครับก็คือเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับก็จะต้องหมุนเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาอันนี้ออกมาแล้วค่อยดึงออกมาเป็นทีละชิ้นแบบนี้นะครับแต่คราวนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันมันจะเอาออกไม่ได้ละซึ่ง ถ้าจะเอาออกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้อง อ่า น่าจะต้องไข ไขควงตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เอาออกมาเลยซึ่งในการทำความสะอาดเนี่ยมันก็อาจจะทำความสะอาดได้ยากกว่า นะครับซึ่งเอาเอาจริงๆปกติเนี่ยเครื่องบดมือหมุนแบบนี้เราไม่ค่อยใช้น้ำล้างกันอยู่แล้วส่วนใหญ่จะใช้แปรงปัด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 เอาแต่ว่าแบบนี้ถ้ามันมีเศษเศษเห็นไหมครับข้างในเนี่ยมันจะมีเศษเศษผงกาแฟอยู่เนี่ยบางทีแปรงเข้าไปปัดเนี่ยมันก็ลำบากอยู่ดีใช้น้ำล้างเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเช็ดไม่แห้งหรือไม่ได้ผึ่งให้แห้งเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการเป็นสนิมได้ตัวของเครื่องบดเนี่ยมันทำมาจากไม้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติมันมีความชื้นเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงต่อการขึ้นราได้ นะครับอันนี้ ส่วนวิธีการหมุนปรับระดับความละเอียดนะครับครั้งที่แล้วก็เหมือนทำให้ดูไปแล้วก็คือหมุนตรงนี้เอา นะครับ อื ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ชิดกันเลย ชิด ชิดกันมากเนี่ยมันยิ่งละเอียดมากนะครับ ถ้าเกิดคลายๆหน่อยให้มันมีช่องว่างหน่อยเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำกาแฟได้หยาบขึ้นนะครับ สำหรับเครื่องบดทรงกระบอกเนี้ยนะครับ วิธีการถอดประกอบเนี่ยมันจะง่ายมาก ก็คือเวลาเราหมุนเราหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็แค่ดึงออกมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ มันจะแยกเป็นชิ้นส่วนได้อย่างนี้เลย แล้วถามว่าเวลาเราล้างล่ะ เราล้างยังไงนะครับ เวลาเราล้างเราก็คือหมุนตัวนี้ออกมานะครับ หมุนตรงที่ปรับระดับความละเอียดเนี่ย หมุนออกมานะครับ หมุนออกมาตืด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  อ่า นี่นะครับ ซึ่งออกมาแล้ว แล้วมันก็จะออกมาทีละชิ้นแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่ ไล่ไปนะครับ ทีละชิ้น ทีละชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บ มันก็จะเหลือแค่นี้ นะครับ พอเหลือแค่นี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ล้างได้เลย เราสามารถที่จะใช้แปรงเนี่ย ปัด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  หรือถ้าจะใช้น้ำล้างเนี่ย เราก็ใช้แปรง อ่า ขัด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 นะครับ ล้าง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 ได้นานๆทีนะ ถ้าเกิดใช้แปรงปัดเฉยๆมันก็คงไม่เป็นไร แต่ว่าบางทีที่เราต้องใช้น้ำล้างเนี่ย หรือไม่มีเศษกาแฟเข้าไปติดเนี่ย มันแกะออกมาได้ใช่ไหมครับ มันก็จะสะดวกกว่า พอเราใช้น้ำล้างเสร็จเราก็ผึ่งให้แห้ง อย่างนี้มันก็โอเคนะ มันก็จะไม่มีเรื่อง มันก็จะดูแลง่ายกว่า เกี่ยวกับเรื่องสนงสนิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะครับ ยิ่งหมุนแน่นเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งชิดกัน ซึ่งมันก็ทำให้บดได้ละเอียดขึ้น นี่นะครับ เราก็คลายนิดนึงนะครับ ให้มันพอมีพื้นที่ในการบดนะครับ วิธีการบดที่ดีเนี่ย ก็คือ เราบดแค่ให้ขนาดของเมล็ดกาแฟเนี่ย มันเหลือประมาณเท่ากับขนาดของน้ำตาลทรายนะครับ โดยประมาณ นะครับ ก็ลองเพื่อนๆก็ลองเอาน้ำตาลทรายที่บ้านมาเทียบดู นะฮะ แล้วนี่ก็ประกอบกลับเข้าไปอย่างเดิมนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวสองตัวนี้ ในส่วนของความสะดวกในการล้างถอดประกอบ หรือเวลามีเศษกาแฟเม็ดใหญ่ๆเข้าไปติดเนี่ย ผมให้ตัวนี้ชนะเลิศนะครับ ตัวนี้แบบ สะดวกกว่าเยอะมากจริงๆนะครับผม เรื่องของความสวยงามนะครับ อันนี้ถ้าพูดตามตรงนะ ผมชอบแบบสไตล์วินเทจอันเนี้ย เวลาตั้งบนโต๊ะตั้งบนอะไรอย่างเงี้ย มันดู มันดูสวยงาม มันดู มันมีความไม้ๆ เหมือนกับตั้งประดับได้ ตามร้านกาแฟผมเห็นบางร้านก็ชอบเอาเครื่องพวกนี้ไปวางตั้งประดับนะครับ มันก็สวยงามอีกแบบนึง แต่ อันนี้ก็มันจะเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นนะ ง่ายๆ แล้วก็จับแล้วก็ถืออย่างนี้เลย สำหรับเรื่องนี้อ่ะผมก็ให้อันนี้นะครับ ชนะเลิศแล้วกันสไตล์วินเทจนะครับ การพกพานะครับ ถ้าถามว่าแบบไหนพกพาสะดวกมากกว่ากันผมให้แบบนี้เลย นะครับ แบบอลูมิเนียมเนี่ยชนะ เพราะว่าทรงกระบอกเนี่ย เพราะว่าผมถอดประกอบอย่างนี้เลย แล้วก็ถือไปแค่นี้ เอาอาจจะเอาอะไรมามัดนิดนึงนะครับ ง่ายๆเลยมันประหยัดเนื้อที่มากกว่า แต่อันเนี้ยคือมันมีส่วนที่ยื่นยาวออกมา ถ้าจะแกะออกมามันก็จะมีชิ้นส่วนเล็กน้อยที่เราต้องเอาไปด้วยอ่ะ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะครับ ผมก็ ให้เครื่องบดสไตล์ทรงกระบอกเนี่ย เครื่องบดทรงกระบอกเนี่ยชนะเลิศในเรื่องนี้ละกัน การเก็บรักษาอย่างที่บอกมันก็จะเป็นทรงกระบอกนะครับ มีฝาปิดมิดชิดนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเนี้ย มีความเปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเปิดอยู่เพราะบางทีบางทีฝุ่นผง อะไรเวลาเราตั้งไว้เฉยๆเนี่ยมันอาจจะลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ให้แบบอลูมิเนียมชนะเลิศแล้วกันนะครับ แบบทรงกระบอกชนะเลิศในเรื่องนี้อีกแล้ว ถ้าเน้นประโยชน์ใช้สอยนะ ผมเชียร์ เครื่องบด มือหมุนสไตล์ทรงกระบอกอันนี้ดีกว่า นะครับ แต่ถ้า เน้นความสวยงามซื้อมา <laughs> ซื้อมาแบบให้อารมณ์แบบ feel อ่าโบราณโบราณวินเทจวินเทจหน่อยก็ต้องอันนี้นะครับ หรือ จริงๆก็ไม่ซีเรียสนะ ผมซื้อมาเนี่ย ไม่ได้ใช้แล้วก็เอาไว้ประดับบ้าน นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตามที่สัญญาไว้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ แล้วค่าใช้จ่ายนะครับ ระหว่างการ บดกาแฟกินเองที่บ้านกับการไปซื้อกาแฟกินตามร้านเนี่ย กาแฟสดเนี่ย แบบไหน เราจะประหยัดงบมากกว่ากันครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ